สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่เราสามารถเดินไปตรงไหนก็ได้นะ ไม่ใช่สิ คือแบบว่าถ้าเกิดเราไปเจอกำแพง เราปีนขึ้นไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่คือกำแพง แต่เราไปไม่ได้ เราจะไม่ใช้เทคนิคกระโดดนะครับ อ่ะ มันจะกระโดดได้ไง ทั้งๆที่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราก็แค่ นี่ เป็นไง ทุกอย่างมันกลับด้าน อ่ะ เสร็จครับ แล้วก็วาร์ปมานี่ อ่ะ กระโดด ขึ้นไป ครับ มึนหัว มันจะดูมึนหัวนิดหนึ่ง มันจะดูมึนหัวนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ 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 ไปได้ เฮ้ย เฮ้ย เท่อะ เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ แล้วก็ ไงต่อ โอ้ เฮ้ย อ้า แล้วปัญหาคือเสียงตายนี่คือแบบ แปลกมาก ฮึบ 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 ต้องเล็ง ไป มา คือเราต้องเล็งแล้วก็ค่อยขึ้นไป จากนั้นก็กระโดดนะครับ โอเค อ่ะ ย่า วู้ เฮ้ย มันได้ยังอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง หมุน360องศา สวัสดีเพื่อน เพื่อนไปไม่ได้เหรอ มีเจ้าเหมียวด้วย โห โอ้ ปึ๊บ ปิ้ว มาตรงนี้ ว้า <laughs> มันกระโดดไปตรงนั้นเลย นะ กระโดดตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ โอเค คือเราต้อง อ่ะ รู้เทคนิคแล้ว อ่ะ เราต้องกระโดดไปตรงนี้ แล้วก็อ้อมมา อ่ะ หาทาง ไป ขึ้นไป ค่อยๆขึ้น เย้ย อะไรกันเนี่ย สวัสดีเหมียว โอ้ เหมียวนี่ผ่านไปไม่ได้เลยหรือ น่าสงสารจัง อ้าว อ้าว มันต้องให้เอียงกว่านี้อ่ะ ยู เพื่อนมันกระโดดได้เหรอ อุ้ย กระโดดได้ ปุ๊บ ย่า ใช้เทคนิคเดียวกันทำไมอ่ะ เอา เพลงนี่ออน แต่ไม่มีเสียงเพลงคืออะไร ย่า อู้ เกือบ เพื่อนไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ แนวนอนเหรอ ย่า ว้าว ไม่ได้อ่ะ เอาตก โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้อะ ทำไมรู้สึกเหมือนตอนนี้แบบผมกลายเป็นตัวแม่เหล็กเนี่ย วู้ฮู้ ปิ้ว โอ้ โอ้โห ต้องทำไงเนี่ย โอ้ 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 อ๋อ รู้แล้ว นี่ แล้วก็ อ่ะ ไงต่อ ไงต่อ เดิน เอ้ย ไม่ได้ โอเค ผมเข้าใจวิธีการแล้วนะ นี่ก็ผ่านไป 1 ไม่ก็2 นาทีอ่ะ อ้าว เราจะกระโดดลงมาทำไม ฮะ แล้วก็ นี่เนี่ย ถ้าเกิดลงไปตรงนี้มันก็ไม่ได้ ไปนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันแหลมมาก เอ้ย ไม่ใช่ มันเอียงมาก ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราก็จะตก เอา วันนี้มันจะผ่านไหมเนี่ย ข้ามเวที โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมมันกลายเป็นไพ่ ยูโน่อะ <laughs> ทำไมมันเป็นไพ่อูโน่ ที่เป็นแบบกากบาท ฟักฟัก ชึบชึบชึบ อ่ะ ไป แล้วไงต่อ เอ๊ะ ไม่ได้ โอ้ มันมีเวลาด้วยอะ ตัวเลือกเวที อ๋อเลือกได้ เฮ้ย เฮ้ย ข้ามได้ โอ้โห ถ้ารู้อย่างนี้ก็ข้ามไปตั้ง อ้าว ไม่ใช่ข้าม <laughs> ไม่ใช่ ตาเดียวกันเหรอเนี่ย โอ้ เอ๊ะ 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 เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวนะ ว้า โอเค เอ้า เออ ด่านอะไรเนี่ย โอ้ จับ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  แล้วก็ มาฝั่งนี้ จากนั้นก็ไงต่อ ถ้าเกิดลงไปตรงนี้มันก็จะไปติดอยู่กับตรงนู้น ถ้าเราไปตรงนี้มันก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ แล้วเราจะต้องไปตรงไหน ถ้าเราไปตรงนี้เราก็จะไปติดอยู่ข้างล่าง เอาไงดี ถ้าเกิดไปตรงนี้มันก็จะไปตรงนู้น เราไปไม่ได้แล้ว <laughs> ช่วยด้วยติด นะ ก่อนนะ ด่านนี้มันมีแค่นี้ใช่ไหม อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ทางหรือเปล่า เฮ้ย ใครลง ไอ้อยู่ดีๆมันก็ลงเองอะ อะไรกันเนี่ย แปลกมาก แปลกมากเลย โอ้ จับจับจับชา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  ย่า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  แล้วก็ปั๊บปั๊บ ฮึบ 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 ผ่านไงอ่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อนเก่งไหม ถ้าเป็นเบา เราก็ไปตรงนู้นนู่น ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ กระโดดมาตรงแท่งยาวๆนี่เลย กระโดดมาเลย กระโดดไปสิ แล้วก็ขึ้นมา อ้อมไปฝั่งนู้น อ้อมไปฝั่งนู้น ไม่ ไปทางนู้น ไปทางนู้น และจะลงไปตรงนู้นทำเพื่อ โอ้ มันเอายังไงอ่ะ โอ้ ทุกคน โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future เดี๋ยวผมจะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ผมจะสอนคนนั้นก่อน เพื่อน ไปตรงนู้น <laughs> เพื่อน ไปตรงนู้น แล้วก็เดินตรงๆเลย จะกระโดดทำไม กระโดดไปเลย แล้วก็ไปฝั่งนู้น ไปเลย ทางนู้น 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 แล้วก็ ไปฝั่งนี้ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาเมื่อกี้เกือบได้ บ๊ายบายครับ